มันหมดน้ำ
ทุกคนน้องปูเป้เด้อยามแลงอยู่บ้านนอกเฮาเด้อทุกคน อันนี้เป็นฝ้ายผูกแขนที่เอ่อผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผูกให้งานวันเกิดเมื่อคืนเด้อทุกคน ตอนนี้น้องปูเป้กะพามาเบิ่งควายเล่นน้ำเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง ตอนนี้มันเย็นแล้วมันก็มักควายมันก็มักเล่นน้ำเนาะจ้ะเนาะกำลังลอยองลงองลงอยู่พู้นทุกคนอยู่ไกลๆพู้นแต่ว่าแก้วกินหญ้าอยู่เดี๋ยวสิพาย่างไปหาพ่อใหญ่หยัด เนี่ยพี่น้องยามมื้อแลงเนาะจ้ะเนาะก็ได้บรรยากาศจั่งซี้ซุมื้อซุมื้อเราก็ม่วนมีมันเอิ้นก็เอิ้นว่ามีความสุขทุกคนได้เบิ่งควายเล่นน้ำได้เห็นบรรยากาศทุ่งนาเด้อจ้า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งแก้วแก้วอยู่ไสนี่ อยู่กับแม่ใหญ่ฝ้ายไปเบิ่งพ่อใหญ่หยัด อยู่ทุ่งนาหลังบ้านจ้า นี่พ่อใหญ่หยัดทุกคน เพราะ
อืม
ยืนเบิ่งควายเล่นน้ำอยู่ บักแก้วอยู่ไส
นี่
พู้น แก้วกินหญ้าอยู่ทุกคน
เอิ้นมาไถนาแน่นี่ไถปลูกหญ้าที่ไปซื้อหญ้ามาปลูกหญ้าแพงกว่าล่ะไถสามไถนี่
อ๋อสิ สิปลูกหญ้า ปลูกเลยสามไร่นี่ เพราะว่างัวก็บ่มีหยังกิน ปลูกให้งัวให้ควายกิน บรรยากาศบ้านเราทุกคน น้องปูเป้ก็นี่ล่ะ ถึงบอกว่าความสุขง่ายง่ายอยู่กับบ้านกับช่องเราบ่ได้อยู่ไกลเลย แก
หน้ามาสล้อนอยู่
ว เดี๋ยวจะให้เบิ่ง
หน้ามาสลอนสแลนอยู่
แก้ว
ตังไอ้ตังฮะ
ฮะ
ปล่อยมันได้บักตังปล่อยมันบ่ล่ะ
เดี๋ยวปล่อยอยู่มันรู้จักความอยู่เพิ่งเฮ็ดหน้าดู
จะได้ตัว
เพิ่งเฮ็ดตาแป๋วดูพ่อ ตังติหน้าขาวก็มั่วนะควายขึ้นแล้วทุกคน
บักตังปล่อยมันมาเห่าเลยแม่เนาะ
อืมเพราะมันเป็นตัวผู้โอ้ยตาม
เนี่ยเพื่อนอ่ะ
<laughs>
เจ็บเกีย
โอ้ย
โอ้ยนินเอ้ยนินมานี่เอ้ยพุ่นน่ะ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 
<laughs> เล่นคักเล่นแน่